เด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาล Lynchee ของดีสมุทรสงคราม ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม พบกับพ่อค้า แม่ค้าชาวสวน Lynchee โดยตรง ชิม Lynchee พันค่อมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมกับการจำหน่ายผลไม้ และผลิตภัณฑ์ชุมชนของกลุ่มแม่บ้าน
ชมการประกวดธิดา Lynchee การประกวด Lynchee และการประกวดผลผลิตทางการเกษตรของจังหวัดสมุทรสงคราม อย่าลืม สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง เก้า เมษายนนี้ พบกันที่งานเทศกาล Lynchee ของดีสมุทรสงคราม ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม
โอ้ยจะแม่นม่วนคักเด้อนางเด้อ